สวัสดีครับ Box 16 Music ครับ เดี๋ยววันนี้พาก็ดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานเปลี่ยน fret ตอนนี้เปลี่ยน fret เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ fret ที่ใช้นะครับ 2.45 มิลลิเมตรนะครับ 2.45 มิลนะครับ คลิปที่แล้ววัดผิดเป็น 2.2 เนื่องจากใช้มือเดียว แต่ตอนนี้คีบให้ดูแล้วนะครับ fret ที่เราจะใช้นะครับ มีความกว้างขนาด fret อยู่ที่ 2.45 มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน fret เสร็จเรียบร้อย บริเวณนี้จะเป็น nut นะครับ ตัวนี้นี่คือ nut นะครับ nut ก็จะวางอยู่ในร่องตัวนี้นะครับ เพื่อทำให้สายเนี่ยพาดเข้าไปที่บริเวณคอกีตาร์งาน fret นะครับ เรียบร้อยทำ crown fret ให้ใหม่แล้วนะครับ radius ของเขาเนี่ยคือ 12 แต่พอผมทำ crown ตัวนี้ทำ crown เป็น 14 นะครับ 14 นิ้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะทำ radius ของ saddle นะครับ เป็น 14 เช่นกัน แล้วก็จะทำการ set up ลองดูนะครับว่าผมเปลี่ยนถึง fret ที่เท่าไหร่ ถ้าดูไม่ออกแสดงว่า fret มันกลมกลืนกันนะครับ วิธีการดู fret อันนี้ดูง่ายๆด้วยสายตานะครับ ถ้ามองไม่ออกเนี่ยว่าผมเปลี่ยนถึง fret ที่เท่าไหร่เนี่ย ก็แสดงว่ามันกลมกลืนกันไป แต่จริงๆเรามีเครื่องวัดนะครับ เรามีวิธีเช็ค เรามีทั้งเครื่องวัด เรามีทั้งตัวเช็ค fret งาน fret นะครับ เป็นงานที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้ทักษะค่อนข้างจะเยอะครับ เนื่องจากมันเป็นวัสดุที่คั่นอยู่บนไม้นะครับทำให้มันเกิดโน้ตในคอกีตาร์ เพราะฉะนั้นทุก fret มีความสำคัญหมดนะครับ1 fret เนี่ยมันจะมี 6 โน้ต แต่ทีนี้มันเรียงลำดับได้หลายแบบนะครับ พอเล่นเป็นคู่เสียงอีกมันก็มีความซับซ้อนเข้าไปอีก งาน fret ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับ การทำ fret ลักษณะแบบนี้มันเรียกว่าการทำ fret ทดแทนนะครับ เปลี่ยน fret เป็นบางช่วง fret อย่างที่ผมบอกอะผมไม่แนะนำตอนแรกไม่แนะนำให้ไปทำการ set up เลยนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยน fret นะครับ ในกรณีถ้าเราไม่เปลี่ยน fret ตั้งแต่แรก เพราะ fret ช่วงต้นคอเนี่ยเสียหายมาก การที่เราไปทำงาน set up นั่นหมายถึงว่าเราหนีงาน fret นะครับ หนีงาน fret ออกไป หนีงานที่มันเกิดปัญหาออกไป คือเซตเข้าไปแบบ พอเซตไปแล้วเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ถ้าเรามาทำ fret เนี่ย เราก็ต้องมาแก้ nut ต้องมาเปลี่ยน saddle เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจุดนี้ fret เกิดปัญหา เราก็พุ่งตรงไปที่ปัญหาเลยนะครับ มองปัญหาให้ออก แล้วก็แก้ไขมัน มันจะจบเลยนะครับ อย่างเงี้ยว่าพอเราทำปัญหา พอเราแก้ปัญหาได้เนี่ย จัดการปัญหานั้นได้ จบคือจบเลยนะครับ กีตาร์ตัวนี้มันจะเปรียบเสมือนกีตาร์ใหม่เลย เปรียบเสมือนกีตาร์ใหม่ที่ออกจากห้างมาเลย ออกจากร้านมาเลย แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้ทำ fret ใหม่ แล้วก็ได้การ set up ที่ดี พอ set up ที่ดีจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับ กีตาร์ผมบอกเพื่อนๆเสมอว่า ได้กีตาร์มาใหม่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่มือ2มือ3มือ4ก็ช่างนะครับ พยายามเช็คก่อน เช็คกีตาร์ตัวเองก่อน แล้วก็เปลี่ยนสาย set up ให้มันดีนะครับ ถ้าเช็คไม่เป็นถือมาให้ทาง shop เช็คได้นะครับ การเช็คไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้มีอะไรเลย ผมจับกีตาร์แป๊บเดียวผมดูผมรู้เลยนะครับ ว่าจะต้องทำอะไร แต่ถ้ากีตาร์มันเล่นดีอยู่แล้วก็พอใจอยู่แล้วก็ข้าม step นี้ไปได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่เบื้องต้นเนี่ยพยายาม set up ก่อน กีตาร์มันจะดีไม่ดีมันอยู่ที่งาน set up นะครับ มันจะเล่นง่ายไม่ง่ายมันอยู่ที่ set up เลย ก็คลิปนี้มีเพียงคร่าวๆประมาณนี้นะครับ งาน fret ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปของงาน fret นะครับ ของตัวนี้เลย ก็จะเป็นการใส่อะไหล่เข้าไปทั้งหมด พอใส่อะไหล่ปุ๊บ เปลี่ยนสายนะครับทำการ set up ปรับจูนอีกหนึ่งรอบนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ